ปิดเลยครับ ปิดเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่แหวนสุจินโน พระดีพิธีใหญ่พระเกจิชื่อดัง เนื้อทองคำนี่เห็นประมูลกันเป็นหมื่นแล้วนะท่านผู้ชมนะ แบบนี้เป็นชุบนิกเกิลนะครับนี่ครับโอเคนะครับ รอรับไปเลยครับน่าเก็บเหลือเกินครับถือเป็นพระชุดเล็กแห่งแดนเหนือ นะครับแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามนะครับเหมือนมีชีวิตครับผมอัดในบ้านนะครับท่านผู้ชมนะ ภาพอาจจะได้ไม่ชัดเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็นเพจเล็กๆที่นำเสนอเหรียญที่น่าเก็บเหรียญที่น่าใช้นะครับเหรียญมีชีวิตครับผมนำเสนอวันนี้ จิ๋วแต่แจ๋วครับเม็ดแตงแห่งแดนเหนือนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนครับชุดเล็กนะครับแบบนี้เลยแท้ทันนะครับ นี่ครับปีลึกเลยนะครับตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยปี2521นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ14 กรกฎาคม21นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงแห่งแดนเหนือนะครับนี่ครับโอเคนะครับส่วนชุดหนึ่งต่อไปค่อยดูรายการอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเวลาผมทำคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครขอบารมีหลวงปู่แหวนสุจินโนโปรดคุ้มครองท่านผู้ชม และครอบครัวและตัวกับผมเองที่อัดคลิปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมกราบสวัสดีครับ